ทาฟูฟูปั๊บอ่ะ ฮะเสร็จแล้วเหรอ อุ้ยทานก่อน
กินไวมากเลยลูก
ไม่หนู หนูทาน
เอา
นี่แกอันนี้อ๋อ
อันนี้ถ่ายก่อนนิดนึงป่ะหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ สั่งได้เลยค่ะได้เลย
อ่า
พี่ชิงถ้าพี่หมดสัญญากับช่องเจ็ดพี่จะต่อไหม ถ้าพี่หมดสัญญาน่าจะ อีกห้าปีข้างหน้า เดี๋ยวพี่ค่อย
อัปเดต
<laughs> เดี๋ยวพี่ค่อยอัปเดตเนาะ
ถามเดี๋ยวรีบถามนะ
หนูกินแบบลอง
โอ้โห ไม่ได้ดูสภาพเลย จะมาพิมพ์บอกเฉยๆว่าจะลงคลิปแล้วนะ
เอ้ยเธอส่งคลิปหนู
เฮ้ยมันไม่ต้อง คือถ้าเราลงแบบ duet duet reel กันน่ะ ก็คือ พี่ลงก่อน แล้วก็แท็กไปว่า แท็กไปให้ชิงชิง แล้วชิงชิงก็กดได้เลย
แต่ว่าใน
เองก็กดได้เลย
TikTok หนูอยากเอามาลง TikTok
อ๋อ เอาเด เอ๊ะก็ต้องส่งในเมลปะต้องส่งในเมลวะ ถึงจะได้ภาพชัดอะ
ส่งในก็ได้หนูติดเดี๋ยวนี้ไลน์ ไลน์ ไม่ได้บิด ปะ
เหรอ โอเค ได้โอ้ยขอฟิลเตอร์หน่อยเหอะ จริง
พี่ตัด
โอเค
พี่จะ
ทำไมเสียงมันไม่ค่อยจะได้ยินเลยอะ
พี่ตัดเสร็จจะลงแล้วใช่ปะ
อะไรนะ
พี่ตัดเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว ตัดจะถึงตี <laughs> ตีอะไรอะตีสองตีสาม
เพราะว่าเริ่มตัดตีสอง
เออ เพราะว่าเริ่มตัดตีสองก็เลยเสร็จตีสามจริงๆไม่ได้ตัดนานหรอก เริ่มตัดดึก เออ ไป เดี๋ยวไปลงคลิปกันนะ
ส่งให้ด้วย
เออเออเออได้ได้
บ๊ายบาย
บายโหสวยค่ะ สวยมากค่ะลูกสาว
พี่บาทมา ไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่ชิงอ่ะจริงโห ทำไม
เสียงเบาไปเปล่า
รอเจ้าสาวจำเลยกับสาวห้าอยู่นะฝากละครพี่บอสด้วยนะสาวห้า
ไปถ่ายก่อน เดี๋ยวพี่จะขอสเปรย์สเปรย์นิดนึง โคเรียโคเรียเบาๆ โอ้เอาเลย
หนูชอบพี่เรื่องสี่กุมารมากค่ะ ตีคาถาจักสัน
พี่ขอขอขอ โลโลโล เอ้ไม่ใช่อันนั้นผู้ผิดแปรง ใช่ใช่ใช่
หนูยิงเข้าไปข้างในแล้วนะครับทุกคน
อ๋ออ๋อ นิดเดียวนิดเดียว
พี่น้ำปูนสวัสดีค่ะ
ตรงกลางพันอะ
สวัสดีพี่โย
sorry ตรงกลางไม่น่าเลย
คิดถึงอะเมื่อไหร่เจอ เมื่อมีงาน
ได้
เดี๋ยว
เสร็จแล้ว ต้องการพี่ขอตรงนี้
ชอบพี่มาแล้วค่ะฟ้า น้องฟ้าเน็ตไอ เน็ตไอเชียงใหม่
เอาได้แล้วล่ะ
ฟ้าเมื่อไหร่เราจะเจอกันอะ อยากเจอแล้วอะ คิดถึง ยังไง ยังไงอะยังไงอะฟ้า
อืมโอเคแล้วนะไม่ต้องเป๊ะมากประมาณนี้
งานหนูขอสเปรย์นิดนึง
ครับ
จับนิดนึงค่ะ
อยากเจอฟ้า เดี๋ยวเจอเลยไปนั่งเฝ้าหนึ่งเฮ้ยว่าจริงเปล่าอย่าพูดเล่นนะเราเอาจริงนะ วันนี้ตอนบ่ายถ่ายละคร เรื่องคุ้งเสน่หารับบทเป็นมาลสีน้องสีเอง
อันนี้เป็นเป็นคลิปแรกที่น้องถ่ายก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอเค แล้วก็ผมแบบมือ
ค่ะ
โอเคได้จะได้หามุมที่จะถ่ายก่อน เดี๋ยวพี่บอก
ได้ค่ะ รอ อาร์ โอ วี อยู่นะอุ๊ย ขอทำงานก่อนนะ
นะคะ
ไม่
อืม
ไม่ได้ทำงานเลย ขอทำงานก่อนแล้วค่อยกลับไปเล่นนะเกมอ่ะ แต่วันนี้น่าจะเล่นไม่ไหวแล้วล่ะ เพราะว่า คุณบีบี พี่บี พี่บีคิดถึงลูกสาว
จากโทรศัพท์เครื่องเก่า เป็นระบบเครื่องเก่าเนี่ย
สวัสดีครับพี่บีเขา
โอ้ย
ดีดีดี นี่จะทำอะไรก่อนดีเนี่ยงงมาก
พี่บีกับ